กำลังบีบอยู่นะครับ
จะทำอะไรลูก
จะวุ้นปีโป้
กำลังจะทำเออ วุ้นปีป้อนครับ
แต่ผมบีบไม่ออกเลยอันนี้
ผมก็บีบไม่ออกบีบออกแล้ว
เออเดี๋ยว
ทำไปด้วยกินไปด้วยนะคะปีโป้พอไหมคะ
เออผมว่า
ไม่พอแล้วค่ะ เฮ้ย
หนักกินรสชาติ กินเพื่อรสชาติ
อันมีแต่สีเขียว อย่า
แต่มือ
เบาๆเบาๆเบาๆ
โอ้โห
ได้ไหมหมดแล้ว
หมดแล้วอเดหมดแล้วอ่ะ อันนี้คือผงวุ้นครับ ผสมผงวุ้นลงไปในน้ำครับนี่ คนไหม คนเบาๆ เอ้ยทำไมน้ำมันน้อยจัง
ก็ต้องน้อยอยู่แล้ว
น้ำแข็ง
ก็แรงเหรอเบา
โหร้อนนี่ปะเนี่ย
เทลงไป
ตอนนี้ก็แข่งครึ่งหมดแล้ว
พี่ว่าไม่พอแน่เลย
เฮ้ย
ของชปเปอร์ไม่ของพี่ยังเหลือ
รอ
อ้าอยากร้องหลังหลังหลังฮ่าฮ่า
ของเจเปอร์อยู่ด้านล่างเหรอ
ไม่เป็นไร